Where are you?
He is the pastor that leads our children into the ways
Where are you?
Surprise, mother.
หวัดดีทุกคน ผมจะมาเล่าประสบการณ์สยอง ที่ผมทำงานเป็นสัปเหร่อให้ทุกคนได้ฟังกัน ในตอนนั้นเอง ผมได้นอนหลับอยู่ที่บ้านของผม อยู่ดีๆ ผมก็โผล่มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งที่นี่ก็ไม่ใช่บริเวณบ้านของผมเลย หรือแม้กระทั่งบริเวณวัดที่ผมทำงานอยู่ มันเป็นบริเวณของบ้านใครก็ไม่รู้ ที่นี่วังเวงมากจนในที่สุด ผมก็เหลือบไปเห็นยายแก่คนหนึ่ง แต่ยายแก่คนนั้นมันพุ่งเข้าหาผม ผมก็รีบวิ่งหนีทันที ช่วยยายหน่อยนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายด้วยนะจ๊ะ โอ้ my god นี่ไม่ใช่ยายแก่ธรรมดา มันคือผียายแก่ โอ้ my god ที่นี่หลุมศพเต็มไปหมดเลย งานนี้ฉันตายแน่ๆ เป็นสัปเหร่อมา10 ปี ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย <laughs> ฉันจะไปทางไหนดีล่ะเนี่ยโอ้ย help me help me please เฮ้ย อะไรเงาเงาโอ้โห เฮ้ย ผีเต็มเลยเฮ้ย อันนั้นผีตาแก่โอ้ยทำไงดีมุดเข้ารู Help me please ใครก็ได้ ช่วยฉันที ผมพยายามร้องขอให้คนช่วย ก็ไม่มีใครมาช่วยผมเลย ที่นี่มีแต่หลุมศพเต็มไปหมด และอยู่ดีความคิดก็แวบเข้ามาในหัวของผม นี่คงอาจจะเป็นความฝันของผมก็เป็นได้ ระหว่างที่ผมวิ่งหนีตาแก่กับยายแก่อยู่นั้น ผมก็เหลือบไปเห็นกระเป๋าของใครก็ไม่รู้วางเอาไว้อยู่ ผมจึงหยิบขึ้นมาและเก็บเอาไปใช้ทันที ทั้งที่นี่ไม่ใช่กระเป๋าของผม โอ้โหดูดิผียายแก่ มันป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ โอ้ยค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆล็อก เอาละชวบชวบ แล้วเราจะต้องไปทางไหนต่อ ตรงนี้มันเป็นทางออก วิ นี่มันกระดาษอะไรอ่ะวิตรงนี้มีรถด้วย ตาเอ๋พ่อหนุ่มมามาให้ฉันสิงร่างซะดีๆ ผมพยายามตามหาทางที่จะไปจากที่นี่อยู่นั้น และผมก็พยายามคิดที่จะหาอาวุธด้วยเช่นกัน และผมก็เหลือบไปเห็นห้องเก็บของ ผมกำลังจะเปิด ในที่สุดผียายแก่ก็มาตะเอผมเบิร์ดกะโหลกผมสลบทันทีโอ้ไม่ ตอนนี้ผมก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ใช่ ผมยังไม่ตาย ผมยังมีชีวิตอยู่ ผมพยายามดิ้นรนที่จะออกไปจากที่นี่ให้ได้ อุ้ยจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็เจอผีตาแก่กับยายแก่จะเอายังไงล่ะเนี่ย หลบผียายแก่ตาแก่ไม่พ้นสักทีหนึ่งผีตาแก่กับยายแก่ก็พยายามไล่ฆ่าผมอยู่เรื่อยๆ จนในที่สุด ผมก็ได้เห็นกุญแจตกอยู่ในหลุมศพ ผมคิดว่ากุญแจนี้จะต้องเป็นกุญแจบ้านอย่างแน่นอนเลย ผมจึงรีบเอากุญแจนี้เพื่อไปเปิดประตู เอาละเราต้องค่อยๆย่องืดกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปในบ้าน ในบ้านนี้จะต้องมีอะไรแน่นอนเลยหลบก่อนหลบก่อนผีแก่ จวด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 นั่นหันหลังละจังหวะนี้แหละแย่ประตูนี่ฮ่าจริงด้วย นี่คือกุญแจบ้าน เอาเฮ้ยเปิดไม่ได้ <laughs> สวยละเปิดไม่ได้เอาเข้าได้ละ รีบเข้ามาเลย ดูซิอันนี้คือหลังบ้านสำรวจก่อนสำรวจก่อนตรงนี้มีกล่องพยาบาล ฮ่าได้แบตเตอรี่มาด้วยเอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาแบตเตอรี่นี้ไปใส่ไหนดีนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน อ๋อนึกออกแล้ว น่าจะใช่ที่นี่นั้นเนี่ย เอาละเอาแบตเตอรี่ยัดใส่เข้าไปเลยอู้ใส่พอดีเป๊ะเลยอะฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ก็ต้องหาขดลวดไฟฟ้ามาซะละ ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบหลบโอ้โหนั่นตาแกอยู่ตรงนั้นเฮ้ยอะไรอะ เหมือนเจออะไรบางอย่าง เก็บไว้ก่อนเผื่อใช้เอาละในนี้มีอะไรให้เราเก็บไว้ได้บ้างนะ วิกล่องอะไรอะโอ้ เราได้อะไรมานะไหนขอดูหน่อยสิโอ้เราได้กุญแจ ฮ่าเปิดห้องนี้แหละเสียบรูเลย ชุบเปิดเข้ามาโอ้โหที่นี่น่าจะเป็นห้องนอนนะเนี่ย และในที่สุดผมก็ได้เจอตู้เซฟในตู้เซฟนั้นมันต้องใช้รหัสและผมก็ได้มาพอดีและผมก็ได้กุญแจดอกสีแดงไม่รู้ว่าดอกนี้เอาไว้ทำอะไรแต่ผมคิดว่า กุญแจดอกนี้มันจะทำให้ผมสู่อิสรภาพ ยาฮู ในที่สุดสัปเหร่ออย่างเราก็หนีออกไปจากที่นี่ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ